คดีพลิก เอาแล้วไง แอฟทักษอร ซัดกลับ ปมข่าวลือรักใหม่ งานนี้ชาวเน็ตเผือกไม่จบ มีเรื่องอัปเดตมาฝากค่ะ กับกรณีสาวแอฟทักษอร ผู้กำลังตกเป็นกระแสข่าวลือรักร้อนๆ หลังถูกเพื่อนพิธีกรสาวชมพู่อารยา แซวในรายการสามแซ่บว่า ซุ่มคุยกับเด็กอยู่ จนเป็นเหตุให้ชาวเน็ต ทั้งขุดทั้งโยงหนุ่มคนนั้นกันจ้าละหวั่นค่ะไล่รายชื่อมาก็มีตั้งแต่ต่อธนภพ ตี๋ธนพล หมอเหน่ง และนักการเมืองคนดัง ทิมพิธา ต่อมานักข่าวตัวแม่ชื่อดังได้เปิดเผยรายงานโดยอ้างว่าได้คุยกับแม่แอฟถึงเรื่องราวข่าวต่างๆกับหนุ่มทุกๆคน โดยมีรายละเอียดตามนี้ค่ะ ที่แม่ชมเปิดประเด็นเวลาไปถ่ายสามแซ่บก็ชอบแซว เพราะอยากให้แม่แอฟมีแฟนใหม่ ส่วนน้องต่อธนภพตัดไปได้เลยตั้งแต่ถ่ายละครจบก็ไม่ได้ติดต่อกันอีก ส่วนกับทิมพิธารู้จักกันมายาวนานมาก รู้จักทั้งต่ายชุติมา บ้านอยู่แถววิภาวดี ถ้าเห็นคอมเมนต์ก็ไม่ต้องตกใจ เพราะรู้จักกันดีมาก่อนหน้านี้แล้ว แอฟยังยืนยันชัดเจนว่าช่วงนี้เหงามาก ไม่มีใครคุยเลย ทุกวันนี้ตื่นตีสี่ขึ้นรถตู้ตีห้าไปถ่ายซีรีส์ให้หม่อมน้อยส่วนน้องที่หน้าตี๋ๆน้องบอยแบนด์ชื่นชอบแอฟเฉยๆ คนนี้แอฟบอกว่ารุ่นหลานเลยนะ ไม่เกี่ยว จนกระทั่งล่าสุดดูเหมือนคดีจะพลิก เมื่อสาวแอฟโพสต์อินสตาแกรมสตอรี่โดยแชร์ข่าวดังกล่าวพร้อมกับข้อความกำกับไว้สั้นๆว่า นี่ไม่ใช่บทสัมภาษณ์ของแอฟนะคะ แอฟยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับที่ไหนเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย